เสียงฝีเท้าปริศนา เงามืดที่คลานเข้ามาใกล้ทุกลมหายใจและเด็กสองคนที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหนคืนหนึ่งพวกเขาปรากฏตัวหน้าประตูวัดร้างพร้อมรอยยิ้มที่ทำให้ทั้งหมู่บ้านต้องหายไปเรื่องจริงหรือคำสาปคุณต้องดูให้จบ ได้เลยครับนี่คือเรื่องราวภาษาไทยตามหัวข้อที่คุณให้โดยผมจะแบ่งประโยคสั้นๆเพื่อให้เหมาะกับการบรรยายเสียงและค่อยๆสร้างความตึงเครียดไปจนถึงจุดช็อก ชี้จุดทั้งน้ำตา เด็กชายตัวเล็กยืนอยู่กลางลานกว้าง ในมือของเขามีสายวัดสีเหลือง เขาจ้องมองไปที่รูเล็กๆบนพื้น รอบตัวมีผู้ใหญ่ยืนมอง บางคนสวมเสื้อเชิ้ต บางคนเป็นตำรวจในเครื่องแบบ สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่เด็กชาย เสียงลมพัดเบาๆผ่านลานซีเมนต์ กลิ่นฝุ่นผสมกลิ่นดินเก่าลอยขึ้นจากรู แสงแดดแรงจ้า แต่บรรยากาศกลับเย็นเยือก เด็กชายเงยหน้ามองตำรวจ น้ำตาคลอเบ้า เขายกมือชี้ไปที่รู พร้อมเอ่ยเสียงสั่นว่าให้ขุดตรงนี้ คนงานเริ่มใช้เครื่องมือค่อยๆขุด เสียงเหล็กกระทบดินดังสะท้อน ฝุ่นฟุ้งขึ้นปกคลุมบรรยากาศ ทุกคนเงียบสนิท ขอบรูเริ่มขยายใหญ่ขึ้น ความมืดข้างในค่อยๆเผยตัว เด็กชายถอยหลังไปหนึ่งก้าว แต่สายตายังไม่ละจากจุดนั้น ทันใดนั้น ปลายจอบกระทบกับบางสิ่งที่แข็งและเย็น เสียงดังแผ่วแต่ชัดเจน หัวใจของทุกคนเต้นแรงขึ้นทันที คนงานหยุดมือ ทุกคู่สายตาหันมาสบกัน ความเงียบปกคลุมยิ่งกว่าก่อนหน้านี้ แล้วมือที่สั่นเทาก็เริ่มเขี่ยดินออกจากวัตถุ มือของคนงานค่อยๆปัดดินออก ผิวของวัตถุเริ่มปรากฏชัด เป็นสีซีดขาว เย็นเยียบแม้ต้องแสงแดด เสียงหายใจของผู้คนรอบข้างถี่ขึ้น เด็กชายยืนกำมือแน่น ดวงตาแดงก่ำจากน้ำตา แต่ยังไม่ละสายตาแม้เพียงวินาทีเดียว ปลายจอบงัดดินก้อนสุดท้าย และสิ่งที่อยู่ข้างใต้ก็เผยออกมา เป็นมือมนุษย์ แข็งเกร็งราวกับถูกแช่แข็งมานาน เสียงอุทานดังขึ้นพร้อมกัน บางคนถอยหลังด้วยความตกใจ บางคนยกมือปิดปาก ดวงตาเบิกกว้างไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น ตำรวจรีบก้าวเข้าไปใกล้ ใช้ถุงมือยางจับตรวจดูอย่างระมัดระวัง ดินรอบๆถูกเขี่ยออกอีก และร่างที่ซ่อนอยู่ข้างใต้ก็ค่อยๆปรากฏขึ้น เด็กชายยกมือขึ้นลูบตา น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาพูดเสียงเบาแต่ชัดเจน ทุกคนรอบข้างถึงกับชะงักเมื่อได้ยิน นี่คือแม่ของผม เสียงเล็กๆแต่ชัดเจนดังขึ้นกลางความเงียบ ทุกคนหยุดนิ่งราวกับเวลาถูกหยุดไว้ สายตาทุกคู่หันมาที่เด็กชาย บางคนถึงกับกลั้นหายใจ ลมพัดแรงขึ้น พัดสายวัดในมือเด็กชายให้แกว่งไปมา ตำรวจชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนส่งสัญญาณให้คนงานขุดต่อ ดินที่เกาะอยู่บนร่างค่อยๆหลุดออก เผยให้เห็นเสื้อผ้าขาดุ่งริ่งและร่องรอยเก่าแก่ กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นเน่าเล็กน้อย ค่อยๆลอยขึ้นมาจากหลุม คนงานบางคนก้าวถอยหลัง แต่เด็กชายกลับก้าวเข้าใกล้มากขึ้น เขายื่นมือเล็กๆไปแตะเสื้อผ้าที่เต็มไปด้วยฝุ่น ดวงตาของเขาไม่ได้มองใคร นอกจากร่างที่อยู่ตรงหน้า และริมฝีปากเล็กๆเอ่ยถ้อยคำที่ทำให้ทุกคนขนลุก ต้องการให้ผมเขียนต่อจนถึงฉากสุดท้ายที่เผยความจริงทั้งหมดไหม ตอนต่อไปผมสามารถทำให้จบด้วยการหักมุมหรือความลับที่ชวนขนลุกได้ แม่สัญญาว่าจะกลับมาหาผม เสียงเด็กชายสั่นเครือ แต่เต็มไปด้วยความแน่วแน่ ทุกคนรอบหลุมยืนนิ่ง สายตาตรึงอยู่กับภาพตรงหน้า ตำรวจคนหนึ่งก้มหน้าลง พยายามไม่ให้ใครเห็นแววตาสั่นไหว เมื่อดินชั้นสุดท้ายถูกเขี่ยออก ใบหน้าของร่างนั้นก็เผยให้เห็นเต็มตา ผิวซีดคล้ำแต่ยังคงเค้าโครงเดิม แม้กาลเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เด็กชายทรุดตัวนั่งข้างร่าง มือเล็กๆลูบแก้มที่เย็นเยียบ เขาหลับตาลง ราวกับกำลังฟังเสียงกระซิบที่ไม่มีใครได้ยิน จู่ๆลมแรงก็พัดวูบผ่านลาน สายวัดในมือเด็กชายหลุดปลิว ผู้คนรอบข้างขยับตัวอย่างกระสับกระส่าย ความรู้สึกเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วบริเวณ ดวงตาเด็กชายลืมขึ้นอีกครั้ง และสิ่งที่ทุกคนเห็นทำให้หัวใจเต้นแรงอย่างบอกไม่ถูก ดวงตาของเด็กชายเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท เหมือนบ่อน้ำลึกที่ไร้ก้น ราวกับแสงแดดรอบตัวถูกดูดหายไปในทันที ลมหายใจของผู้คนหยุดชะงัก บางคนถอยหลังโดยไม่รู้ตัว เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นจากในหลุม เป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ เด็กชายหันกลับมามองตำรวจ รอยยิ้มเล็กๆค่อยๆปรากฏบนใบหน้า พร้อมเอ่ยประโยคที่ทำให้ทุกคนตัวชา แม่บอกว่าพวกคุณก็จะได้ลงไปอยู่ด้วยกัน ทันใดนั้น พื้นดินรอบหลุมเริ่มสั่นไหว ราวกับมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ข้างใต้ เสียงแตกหักของดินดังขึ้นเรื่อย หาหะ ผู้คนเริ่มวิ่งหนี แต่เด็กชายยังคงยืนนิ่ง ดวงตาสีดำของเขาสบตากับร่างในหลุม และราวกับมีเงามืดคืบคลานออกมาจากใต้ดิน เงามืดคืบคลานเร็วขึ้น ราวกับมีชีวิต พันรัดขาร่างในหลุม ก่อนจะเลื้อยขึ้นมาสู่พื้นดิน เสียงกรีดร้องดังระงมจากฝูงชนที่เหลืออยู่ บางคนสะดุดล้ม บางคนผลักกันหนีเอาชีวิตรอด แต่ไม่มีใครกล้าก้าวเข้าใกล้อีกแม้เพียงก้าวเดียว เด็กชายก้มลงกระซิบกับเงามืด เหมือนกำลังออกคำสั่ง ทันใดนั้นเงามืดก็พุ่งเข้าหาตำรวจที่ยืนอยู่ใกล้ที่สุด ร่างนั้นล้มลงในพริบตา ถูกดึงลากลงไปในความมืดมิดใต้พื้น ดินปิดตัวเองอย่างรวดเร็ว ราวกับไม่เคยมีหลุมอยู่ตรงนั้น เหลือเพียงรอยด่างบนพื้นดิน และสายตาของเด็กชายที่จ้องมองทุกคน เขายิ้มอีกครั้ง แต่คราวนี้รอยยิ้มนั้นไม่ใช่ของเด็กธรรมดาอีกต่อไป สายตาของเด็กชายกวาดมองไปรอบลาน ทุกคู่สายตาที่สบกับเขา รู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในความมืดลึกไม่มีที่สิ้นสุด เสียงหัวเราะเบาๆดังจากริมฝีปากเล็ก แต่กลับก้องสะท้อนในหัวของทุกคน เหมือนเสียงนั้นดังอยู่ข้างในจิตใจ ไม่ว่าจะปิดหูแค่ไหนก็ยังได้ยิน ฝูงชนเริ่มถอยร่น บางคนทรุดตัวลงร้องไห้ บางคนวิ่งหนีไปโดยไม่หันกลับ อากาศรอบตัวเริ่มเย็นลงผิดปกติ จนไอเย็นลอยออกมาจากปากทุกครั้งที่หายใจ เด็กชายค่อยๆก้าวไปตรงกลางลาน เงามืดที่เคยอยู่ในหลุม ค่อยๆลอยตามออกมาราวกับติดตามเจ้านาย มันแผ่กว้างไปตามพื้น เลื้อยเข้าหาเงาของทุกคนที่ยังอยู่ตรงนั้น เมื่อเงาสัมผัสปลายเท้า เสียงกรีดร้องสุดท้ายก็ดังขึ้น ก่อนที่ร่างจะถูกดูดหายไป เหลือเพียงความเงียบที่น่าขนลุกปกคลุมทั้งลาน เด็กชายหันหลังให้ทุกสิ่ง และเดินจากไปอย่างช้า หาหะ โดยมีเงามืดติดตามไปทุกฝีก้าว แสงแดดยามบ่ายค่อยๆเลือนหาย เหมือนถูกกลืนด้วยเมฆดำที่โผล่มาโดยไม่มีสัญญาณ ความมืดปกคลุมทั้งลานวัด แม้จะยังเป็นกลางวัน พื้นดินที่เด็กชายก้าวผ่าน ทิ้งรอยเท้าสีดำไม่เกรียมไว้ทุกย่างก้าว ต้นไม้รอบลานเริ่มเหี่ยวเฉา ใบไม้ร่วงโรยลงสู่พื้นอย่างไร้ชีวิต เสียงระฆังวัดดังขึ้นเพียงครั้งเดียว แล้วเงียบลงอย่างน่าสงสัย ภายในวัดเงามืดเริ่มไหลซึมไปตามผนังและพื้น กลืนกินทุกซอกมุมอย่างช้า หาหะ เด็กชายหยุดยืนหน้าประตูวัด เงยมองฟ้าเพียงครู่เดียว ก่อนที่ริมฝีปากเล็กจะขยับเอ่ยคำสั้น หาหะ เป็นภาษาที่ไม่มีใครในโลกนี้เข้าใจ ประตูวัดปิดลงเองอย่างแรง เสียงดังสะท้อนก้องไปทั่ว และตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครได้พบเห็นผู้คนในวัดแห่งนั้นอีกเลย เพียงเสียงลมหนาวที่พัดลอดประตูวัดออกมา พาเอากลิ่นอับชื้นและกลิ่นดินเก่าปะปนกลิ่นเนื้อเน่าเล็กน้อย ลอยออกมาสู่ถนนเงียบด้านนอก ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้ หาหะ เริ่มเล่าขานกันว่าในยามค่ำคืน จะเห็นเงาร่างเด็กชายตัวเล็ก ยืนอยู่ตรงหน้าประตูวัด เพราะเงามืดมือหมาที่ทอดยาวไปไกลเกินกว่ารัศมีแสงไฟ บางคนบอกว่าได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบา ดังแทรกมากับเสียงระฆังที่ไม่มีใครตี บางคนสาบานว่ามีเสียงฝีเท้าจากด้านใน แม้ประตูวัดจะถูกปิดตายสนิท คืนหนึ่ง ชายผู้กล้าเพียงคนเดียวตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ มือถือไฟฉายส่องไปที่ประตูไม้เก่า แสงไฟส่องไปเจอช่องเล็กๆระหว่างบานประตู ในชั่ววินาทีนั้น เขาเห็นดวงตาสีดำสนิทคู่หนึ่ง จ้องกลับมาอย่างตรงไปตรงมา และรอยยิ้มเล็กๆที่ค่อยๆกว้างขึ้นเรื่อย หาหะ มือของชายคนนั้นสั่นจนไฟฉายเกือบหลุดจากมือ หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมาจากอก เขาถอยหลังช้า หาหะ แต่สายตายังคงถูกดึงดูดให้มองผ่านช่องประตูนั้น ดวงตาสีดำสนิทยังคงจ้องไม่กระพริบ รอยยิ้มเล็กๆกลายเป็นรอยยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ เผยให้เห็นฟันขาวคมเรียงตัวเหมือนของสัตว์นักล่า และเงามืดเบื้องหลังเริ่มเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิต ทันใดนั้น เสียงไม้ประตูดังเอียดเบา หาหะ เหมือนมีบางสิ่งกำลังพยายามเปิดมันออก เงามืดไหลซึมออกมาตามรอยแยก เลื่อยลงสู่พื้นถนนที่ชายคนนั้นยืนอยู่ เขาหันหลังจะวิ่ง แต่ขาทั้งสองกลับหนักราวกับติดอยู่ในโคลน เงามืดพุ่งเข้าหาอย่างรวดเร็ว พันรัดข้อเท้าของเขาและดึงกลับไปทางประตู เสียงกรีดร้องของชายคนนั้นดังขึ้นเพียงครั้งเดียว ก่อนที่ความเงียบจะปกคลุมอีกครั้ง และประตูก็ค่อยๆปิดลงอย่างช้า หาหะ ราวกับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเลย หลังจากคืนนั้น ไม่มีใครกล้าเดินผ่านหน้าวัดอีก แม้ในยามกลางวัน ถนนเส้นนั้นก็เงียบงันราวกับถูกลืม บ้านเรือนรอบวัดทยอยร้าง ผู้คนย้ายออกไปทีละหลัง เหลือเพียงเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างเก่า และเสียงกระดิ่งลมที่ดังสั่นเพราะไม่มีมือใดแตะต้อง ชาวบ้านที่ยังอยู่ห่างออกไป ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า บางคืนจะเห็นเงาร่างเล็กในชุดนักเรียนเก่า หาหะ เดินวนรอบลานวัด โดยมีเงามืดขนาดใหญ่คอยติดตามไม่ห่าง บางคนอ้างว่า ได้ยินเสียงเคาะประตูบ้านยามดึก และเมื่อแง้มบานประตูออก จะเห็นเพียงรอยเท้าสีดำไม่เกรียม เรียงเป็นแถวหายลับไปทางวัดร้างนั้น ไม่มีใครรู้ว่าเด็กชายมาจากไหน หรือเงามืดนั้นคืออะไร แต่ทุกคนรู้เพียงอย่างเดียวว่า เมื่อมันเลือกใครแล้ว ไม่มีทางหนีได้เลย คืนหนึ่งที่เงียบผิดปกติ ท้องฟ้าปกคลุมด้วยเมฆหนาทึบ แม้กระทั่งแสงจันทร์ก็ไม่สามารถลอดลงมาได้ อากาศเย็นจัดจนเหมือนแทรกซึมเข้ากระดูก บ้านหลังหนึ่งซึ่งอยู่ไกลจากวัดหลายกิโลเมตร มีเด็กหญิงตัวเล็กนั่งเล่นอยู่คนเดียวในห้อง เธอได้ยินเสียงฝีเท้าเบา หาหะ ดังอยู่หน้าประตูบ้าน ตึกตึกตึก จังหวะก้าวช้าและสม่ำเสมอ เหมือนตั้งใจให้เจ้าของบ้านได้ยินชัดเจน เด็กหญิงลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่าง และมองลอดออกไป ตรงนั้น มีร่างของเด็กชายในชุดนักเรียนเก่าๆยืนอยู่ ดวงตาสีดำสนิทจ้องตรงมาที่เธอ เงามืดเบื้องหลังค่อยๆแผ่กว้างคลุมพื้นที่รอบบ้าน ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูดังขึ้นชัดเจน เคาะเพียง3 ครั้ง แล้วทุกอย่างก็กลับเข้าสู่ความเงียบ แต่ในความเงียบนั้น เด็กหญิงกลับได้ยินเสียงกระซิบเบาๆข้างหู แม้เธอจะอยู่เพียงลำพังในบ้าน เสียงนั้นพูดเพียงว่า ถึงตาเธอแล้ว หัวใจของเด็กหญิงเต้นแรงจนแทบทะลุอก มือเล็กสั่นระริก เธอค่อยๆถอยหลังจากประตู แต่สายตายังจับจ้องที่เงาดำที่กำลังเลื้อยเข้ามาทางหน้าต่าง เงามืดนั้นขยับช้า หาหะ แต่ทุกครั้งที่กระพริบตา มันกลับใกล้เข้ามาเร็วขึ้น เหมือนระยะทางถูกย่นโดยบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ เสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังมาจากภายในบ้าน ทั้งที่ประตูและหน้าต่างยังปิดสนิท อากาศในห้องเย็นลงอย่างฉับพลัน จนลมหายใจของเธอกลายเป็นไอขาว เด็กหญิงหันไปมองทางมุมห้อง ที่มืดสนิทจนมองไม่เห็นพื้น และที่ตรงนั้น ดวงตาสีดำสนิทคู่หนึ่งก็ค่อยๆปรากฏขึ้น รอยยิ้มเล็กๆโผล่ตามมา ก่อนที่เสียงกระซิบเดิมจะดังชัดเจนขึ้น แม่ของเธอกำลังรออยู่ใต้ดิน ขาของเด็กหญิงแข็งทื่อ ราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น เสียงหัวใจเต้นดังในหู แต่ไม่สามารถขยับแม้แต่ปลายนิ้ว เงามืดค่อยๆไหลออกมาจากมุมห้อง เลื้อยเข้ามาหาเธอ มันเย็นเยียบจนผิวหนังชา และมีกลิ่นดินเก่าผสมกลิ่นเน่าแรงขึ้นเรื่อย หาหะ ดวงตาสีดำคู่เดิมไม่ละสายตา รอยยิ้มบนใบหน้าของเด็กชายกว้างขึ้นเรื่อย หาหะ จนริมฝีปากฉีกไปเกือบถึงหู ฟันขาวคำวาวสะท้อนในความมืด เด็กหญิงพยายามจะกรีดร้อง แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ ร่างกายเริ่มถูกเงามืดพันรัด เริ่มตั้งแต่ข้อเท้าไล่ขึ้นมาถึงเอว ทันใดนั้น พื้นใต้เท้าก็ยุบตัวลง ราวกับกลายเป็นดินโคลนดูด ร่างของเธอค่อยๆถูกดึงลงไปทีละน้อย เสียงกระซิบครั้งสุดท้ายดังข้างหู เจอกันข้างล่าง ดวงตาของเด็กหญิงเบิกกว้าง เมื่อความมืดปิดคลุมรอบตัว เสียงหัวเราะของเด็กชายดังก้องอยู่ในหู ดังขึ้นเรื่อยๆจนแทบจะกลบเสียงหัวใจของเธอ อากาศเริ่มขาดหาย กลิ่นดินชื้นและกลิ่นเน่าแรงขึ้นจนน่าคลื่นไส้ เธอพยายามดิ้น แต่ยิ่งดิ้นเงามืดยิ่งรัดแน่นขึ้น ในความมืดมิดใต้พื้น เธอเริ่มมองเห็นร่างอื่นๆรอบตัว ร่างเหล่านั้นซีดขาวและไร้แววตา แต่กลับค่อยๆหันมามองเธอพร้อมกัน มือเย็นเยียบหลายคู่เอื้อมมาจับแขนและขา ดึงเธอลงลึกไปเรื่อย หาหะ เสียงกระซิบเริ่มดังรอบทิศ ซ้อนทับกันจนฟังไม่ออกว่าเป็นคำพูดใด เหนือพื้นดิน เงามืดคืบคลานกลับไปยังเท้าเด็กชาย เขายืนเงียบอยู่หน้าบ้าน ก่อนจะหันหลังและเดินหายไปในความมืด ราวกับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น เช้าวันต่อมา บ้านหลังนั้นเงียบสนิท ไม่มีเสียงหัวเราะของเด็กหญิง ไม่มีแม้กระทั่งร่องรอยการใช้ชีวิต ประตูบ้านเปิดอ้าเล็กน้อย บนพื้นหน้าประตู มีเพียงรอยเท้าสีดำไม่เกรียมสองคู่ หนึ่งคู่เล็กและอีกคู่ใหญ่กว่ามาก ชาวบ้านที่บังเอิญเดินผ่านมา รู้สึกถึงลมเย็นวาบลอดออกมาจากภายใน พร้อมกลิ่นดินเก่าและกลิ่นเน่าจาง หาหะ เหมือนมาจากหลุมฝังศพที่เพิ่งถูกเปิด เมื่อพวกเขามองเข้าไป ห้องโถงว่างเปล่า แต่บนผนังฝั่งหนึ่ง กลับมีรอยมือเล็กๆสีดำหลายสิบรอย เรียงกันเป็นแถวไล่ขึ้นไปจนถึงเพดาน ตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า บางคนอ้างว่าเห็นเงาร่างเด็กชายและเด็กหญิง ยืนเคียงกันอยู่ตรงประตูวัดร้าง ดวงตาสีดำสนิทจ้องมองออกมาอย่างเงียบงัน คืนที่ลมแรงผิดปกติ กิ่งไม้รอบวัดเสียดสีกันส่งเสียงคลืดคราด เงาร่างเล็กสองร่างยังคงยืนอยู่หน้าประตู เงามืดเบื้องหลังพวกเขาแผ่กว้างราวกับทะเลหมึก ในความมืดนั้น มีเงาร่างอื่นๆนับไม่ถ้วน เคลื่อนไหวช้าๆเหมือนกำลังรอคอยบางสิ่ง ทุกดวงตาเป็นสีดำสนิท และทุกสายตาจับจ้องไปทางหมู่บ้าน เสียงระฆังดังขึ้นเอง3 ครั้ง แม้ไม่มีมือใดแตะต้อง และในชั่วขณะนั้น ไฟในหมู่บ้านทั้งหมดยกเว้นดวงจันทร์ก็ดับสนิท ในเงาสลัว หน้าต่างบ้านทุกบานสะท้อนภาพเดียวกัน ภาพของเด็กชายและเด็กหญิง ที่ยืนอยู่ใกล้กว่าที่ควรจะเป็น พร้อมรอยยิ้มที่กว้างขึ้นเรื่อย หาหะ จากนั้น เสียงฝีเท้าจากทุกทิศทางก็เริ่มใกล้เข้ามา ฝีเท้าหนักและช้าราวกับจงใจ แต่กลับดังพร้อมกันจากหลายมุมของหมู่บ้าน เสียงนั้นใกล้ขึ้นเรื่อย หาหะ จนผู้คนที่ยังไม่หลับเริ่มขนลุกโดยไม่รู้เหตุผล ม่านหน้าต่างบางบ้านสั่นไหว แม้ไม่มีลมพัด และเงาดำก็ปรากฏอยู่ตรงขอบกระจก รูปร่างคล้ายคนแต่บิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ ประตูบ้านหลังแรกเริ่มสั่น เสียงเคาะดัง ตึกตึกตึก เป็นจังหวะเดียวกันกับเสียงหัวเราะแผ่วเบา ที่ดังแทรกเข้ามาในหัวของทุกคน แม้จะปิดหูแค่ไหนก็ยังได้ยิน บ้านหลังแล้วหลังเล่า เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นเรื่อย หาหะ ทีละ3 ครั้งเสมอ และหลังจากนั้นความเงียบก็เข้ามาแทนที่ แต่ในความเงียบนั้น เจ้าของบ้านทุกหลังรู้สึกเหมือนมีบางสิ่ง ยืนอยู่หลังประตู รอให้พวกเขาเปิดออก แสงแรกของรุ่งเช้าสาดลงมาทั่วหมู่บ้าน ทุกอย่างดูปกติราวกับคืนที่ผ่านมาไม่เคยเกิดขึ้น ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเงามืด ไม่มีแม้กระทั่งร่องรอยของความวุ่นวาย แต่ชาวบ้านบางส่วน ไม่ได้ตื่นขึ้นมาในเช้าวันนั้น บ้านของพวกเขาว่างเปล่า ประตูเปิดแง้มไว้เพียงเล็กน้อย และบนพื้นหน้าบ้านมีรอยเท้าสีดำไม่เกรียมเป็นคู่ หาหะ เรียงมุ่งหน้าไปทางวัดร้าง เมื่อมีคนกล้าตามรอยเข้าไป ก็พบว่าประตูวัดเปิดออกเพียงพอให้ลอดเข้าไปได้ ภายในเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดผ่านโถงมืด และเงาร่างเล็กสองร่างยืนอยู่กลางลาน หันหลังให้ผู้มาเยือน ดวงตาสีดำของพวกเขาหันกลับมามองช้า หาหะ พร้อมรอยยิ้มกว้างที่คุ้นตา และทันใดนั้น ประตูวัดก็ปิดลงอย่างแรง เสียงสะท้อนดังก้องยาวนาน ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครได้เห็นคนที่หายไปอีกเลย และหมู่บ้านนั้นก็ถูกทิ้งร้าง เหลือเพียงตำนานเล่าขานว่า เมื่อดวงตะวันลับขอบฟ้า อย่าได้จ้องกลับไปที่เงามืดหน้าวัด เพราะมันอาจจ้องกลับมาที่คุณเช่นกัน